รอยเขียนที่เขาขีดลงบนพื้นหาดจะรั้งเอาไว้ยังไง ไม่ว่าจะมีความหมายยังไงมันก็แค่เพียง รอยเลือดที่เรารู้สึกกับบนพื้นหาดจะรักแค่ไหนยังไง ไม่ว่าจะมีความหมายยังไงแต่แผ่นดินไม่เคยได้จำ โอ้ ทะเลก็ไม่เคยได้จำ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคนะคะ ในวันพุธที่ 13 สิงหาคม 2557 กับดิฉันปวีณาฟักทองค่ะ เปิดประเด็นร้อนวันนี้นะคะ เราจะไปกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เพราะว่าวันนี้เขาเป็นวันดีเดย์แล้วนะคะ ที่จะมีการจัดระเบียบชายหาดให้กับผู้ประกอบการต้องรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่ลุกล้ำบริเวณชายหาดออกไปให้หมด รวมทั้งจะมีการกำกับดูแลเรื่องของราคาอาหารที่ถือว่าเป็นประเด็นฮอตฮิตในวันนี้เลยนะคะ โดยร้านค้าแต่ละร้านต้องไม่มีการขูดรีดจนเกินไปด้วย โดยนายวีระศรีวัฒนตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ พร้อมด้วยพลตรีสมพงษ์ไสงาม ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 ตำรวจภูธรหัวหิน หัวหน้าส่วนงานต่างๆนะคะ ก็ได้เดินทางลงไปในพื้นที่ค่ะ พร้อมกับนำเครื่องจักรกลหนัก เตรียมพร้อมในการรื้อถอนร้านค้าต่างๆ ที่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่นะคะ ซึ่งก็ไปดูพื้นที่แล้วปรากฏว่าไม่สามารถที่จะรื้อถอนร้านค้าทั้ง 66 ร้านที่มีอยู่ตามรายชื่อที่บอกว่ามีการลุกล้ำเข้ามาได้ โดยมีการอ้างนะคะว่าเจ้าของร้านไม่อยู่ที่ร้านบ้าง เพราะว่าเดินทางเข้ามาที่กรุงเทพมหานคร เพื่อที่จะมาเรียกร้องที่สำนักงานสำนักนายกรัฐมนตรี ว่ามีการจัดระเบียบครั้งนี้มองว่าไม่เป็นธรรมเลือกปฏิบัติเฉพาะกับรายย่อย แต่รายใหญ่ไม่ได้ถูกดำเนินการ ขณะเดียวกันค่ะก็ไม่มีการชี้แจงที่ชัดเจนนะคะ ก็ทำให้ผู้ราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และคณะตัดสินใจว่ายังไม่รื้อถอนในวันนี้ แต่จะเข้าชี้แจงกับผู้ประกอบการอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ค่ะ เพื่อที่จะขอรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่บุกรุกชายหาดออกไป โดยจะมีการกำหนดพื้นที่สำหรับการกางเต็นท์และเตียงผ้าใบ รวมทั้งควบคุมไม่ให้มีการประกอบอาหารที่ชายทะเลด้วยส่วนตามร้านค้าต่างๆนะคะ เขาก็บอกว่าจะกำหนดค่ะให้มีราคากลางทำป้ายติดราคาและประกาศราคาให้ชัดเจน หลังจากก่อนหน้านี้มีผู้ที่ร้องเรียนนะคะว่ามีการขูดรีดค่าอาหารที่แพงเกินจริง ขณะที่วันนี้เองค่ะทางนักท่องเที่ยวจากจังหวัดนนทบุรีนะคะก็ไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.หัวหินกรณีที่ร้านอาหารริมชายหาดหัวหินคิดราคาอาหารแพงเกินจริงพร้อมทั้งนำเอกสารค่ะซึ่งเป็นสำเนาบิลค่าอาหารเนี่ยแหละมียอดสูงกว่า 7,000 บาทเลยทีเดียวได้แจ้งความเอาไว้กับตำรวจท่องเที่ยวมาแสดงให้กับตำรวจได้พบนะคะแล้วก็นำมาเป็นหลักฐานด้วยซึ่งเจ้าของร้านก็ชี้แจงค่ะว่าวัตถุดิบที่ซื้อจากตลาดนั้นมีราคาแพงจริงๆจึงทำให้ราคาอาหารสูงตามไปด้วยอย่างไรก็ตามนะคะตำรวจพยายามที่จะไกล่เกลี่ยกับทั้งสองฝ่ายและที่สุดก็ยอมความกันได้โดยเจ้าของร้านอาหารก็ขอโทษกับลูกค้าที่มาใช้บริการนั่นเองค่ะ สิ่งหนึ่งที่เห็นว่าจะเป็นบทเรียนนะคะก็คือก่อนที่จะเข้าไปรับประทานอาหารควรจะตรวจสอบเมนูแล้วก็ราคาอาหารก่อนว่าเราสามารถที่จะยอมรับราคาต่างๆเหล่านั้นได้หรือไม่ค่ะส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการเองค่ะหลังจากที่มีการปิดอ่าวตัวกอห้ามจัดสัตว์น้ำเป็นเวลา2เดือนคือเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งล่าสุดเองเปิดให้ชาวประมงเข้าไปจัดสัตว์น้ำได้แล้วและผลจากการปิดอ่าวที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะก็ทำให้ชาวประมงจับสัตว์น้ำได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย โดยตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นมานะคะหลังจากมีการเปิดอ่าวตัวกอให้เข้าจับสัตว์น้ำได้ตามปกติชาวประมงสามารถจับปลาทูซึ่งเป็นปลาเศรษฐกิจที่สำคัญได้จำนวนมากและก็มีปลาขนาดใหญ่มากกว่าปีที่ผ่านๆมาด้วยทั้งนี้จากการสำรวจของสำนักงานประมงจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็พบว่าเรือประมงแต่ละลำจับปลาทูได้ 5,000 ถึง 10,000 กิโลกรัมต่อลำต่อวันเลยทีเดียวค่ะซึ่งทางด้านของคุณอำนาจหนูทองประมงจังหวัดสมุทรปราการบอกว่าบริเวณอ่าวไทยตอนในหรือว่าอ่าวไทยรูปตัวกอครอบคลุมพื้นที่ 8 จังหวัดคือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพมหานครสมุทรปราการฉะเชิงเทราและชลบุรีเป็นบริเวณที่มีทรัพยากรสัตว์น้ำอุดมสมบูรณ์และเป็นแหล่งที่ทำประมงสำคัญค่ะแต่ในช่วงระยะเวลาเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมของทุกปีจะมีสัตว์ขนาดเล็กและสัตว์น้ำวัยอ่อนอพยพเข้ามาอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากจึงจำเป็นที่จะต้องปิดอ่าวไปก่อนค่ะเพื่อที่จะให้สัตว์น้ำเหล่านั้นมีโอกาสได้โตเต็มที่ขณะที่คุณสนอมงคลโสพลรัตน์นายกสมาคมประมงจังหวัดสมุทรปราการเขาบอกนะคะว่าไม่ได้ขัดข้องเลยกับการที่จะปิดอ่าวตัวกอแต่อยากให้เจ้าหน้าที่กวดขันกับเรือประมงที่ทำผิดกฎหมายโดยเฉพาะเรือประมงที่ใช้เครื่องมือผิดประเภทในการทำประมงเพราะว่ามีส่วนทำลายทรัพยากรน้ำด้วยค่ะ มาดูข่าวดีเกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์กันบ้างนะคะตอนนี้นกกระเรียนพันธุ์ไทยเจ้าหน้าที่เขานำมาเพาะเลี้ยงเอาไว้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะปรากฏว่าตอนนี้เจ้านกกระเรียนตัวนี้วางไข่แล้วนะคะซึ่งหลังจากนี้ไปเจ้าหน้าที่ก็จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดและก็รอลุ้นค่ะอีกประมาณ30วันนะคะว่าแม่นกจะฟักไข่ออกมาได้อย่างปลอดภัยเพื่อเป็นการเผยแพร่แล้วก็ขยายพันธุ์นกกระเรียนไม่ให้สูญพันธุ์ไปจากประเทศค่ะ นี่แหละค่ะเป็นนกกระเรียนนะคะซึ่งเป็นนกกระเรียนพันธุ์ไทยเพศผู้และเพศเมียอายุ 8-9 ปีค่ะสัตว์ป่าคุ้มครอง1ใน15ชนิดที่ใกล้สูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็นำมาเพาะเลี้ยงที่หน่วยพิทักษ์ป่าชั่วคราวห้วยแสงเหนือตำบลสแกโพลงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์พื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์1ใน6แห่งของประเทศเพื่อเป็นการแพร่ขยายพันธุ์2คู่ล่าสุดนะคะมีการวางไข่แล้วและรอลุ้นประมาณ30วันในการให้แม่นกฟักไข่เป็นตัวที่2หลังจากที่ก่อนหน้านี้นกกระเรียนพันธุ์ไทยที่นำมาทดลองเพาะเลี้ยงและปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในโครงการแรกเมื่อปี 2552 ถึง 2555 ได้ให้กำเนิดลูกนกกระเรียนพันธุ์ไทยและปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปแล้ว1ตัว โดยตลอดระยะเวลาที่ฟักไข่นะคะเจ้าหน้าที่จะต้องเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดและต้องปรับสภาพพื้นที่กรงหรือว่าพื้นที่บริเวณใกล้เคียงให้เหมาะสมมีสภาพเป็นธรรมชาติมากที่สุด ขณะที่นายชัยพรทับทิมทองหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากจังหวัดบุรีรัมย์บอกว่าการนำพ่อแม่นกกระเรียนพันธุ์ไทยมาเพาะเลี้ยงก็เพื่อความเหมาะสมและก็ให้ผสมพันธุ์วางไข่ตามธรรมชาติในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นโครงการต่อเนื่องในการปล่อยนกกระเรียนคืนสู่ธรรมชาติเพื่อแพร่ขยายพันธุ์ไม่ให้สูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยแต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาค่ะพบปัญหานกกระเรียนที่ออกไปหากินตามพื้นที่ต่างๆถูกล่าทำลายบ้างได้รับสารเคมีจากการกินพืชไร่บ้างจึงขอความร่วมมือประชาชนนะคะก็คือคุณผู้ชมนั่นเองช่วยกันอนุรักษ์ค่ะหากพบว่ามีการล่าหรือว่าทำร้ายสัตว์เหล่านี้ก็ขอให้แจ้งมาทันทีนะคะเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ อีกหนึ่งข่าวดีนะคะวันนี้เป็นวันครบรอบ 28 ปีของสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 อุบลราชธานีมีหลายหน่วยงานด้วยกันค่ะเขาเดินทางไปแสดงความยินดีจำนวนมากเลยทีเดียวโดยท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะก็ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานด้วยค่ะ นายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะได้มอบเกียรติบัตรให้แก่หน่วยงานและผู้ปฏิบัติงานดีเด่นผู้ปฏิบัติงานตัวอย่างในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ทั้ง 9 จังหวัด ในพื้นที่อีสานตอนล่างเพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานเนื่องในวันครบรอบ 28 ปีสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 2 จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นภายใต้ชื่องานสปข2สร้างสุขสู่ชุมชนมีแนวคิดหลักนะคะคือการสร้างสุขสู่ชุมชนซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่2แล้วตามโครงการประชาสัมพันธ์สร้างความปลองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปปี 2557 เพื่อสนองนโยบายของคสช.มีการจัดกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวค่ะอย่างเช่นนิทรรศการของศูนย์ประชาสัมพันธ์การสร้างความปลองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปนิทรรศการให้ความรู้ประชาคมอาเซียนในรูปแบบ3มิติพร้อมมีการแสดงของ NBT UB Band ซึ่งเป็นวงดนตรีของ NBT อุบลราชธานีและการแสดงลำกลอนปลองดองสมานฉันท์โดยศิลปินแห่งชาติปอฉลาดน้อยด้วย ส่วนกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้านะคะนางรัชวรรณสืบแย้มผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต2อุบลราชธานีได้ร่วมกันนำข้าราชการพนักงานและลูกจ้างร่วมกันสักการะพระภูมิเจ้าที่พระอินทร์เป่าสังเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ พักกันสักครู่ก่อนนะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามห้องข่าวภูมิภาคกันต่อค่ะ
ประชาชนของเราทุกหมู่เหล่าตั้งตนอยู่ในศีลห้ารักษาศีลห้าถ้าทุกคนมีศีลห้าด้วยกัน บ้านนั้นเมืองนั้นประเทศนั้นอยู่เย็นเป็นสุข
เมืองไทยเราเป็นเมืองที่สงบ ใครๆก็อยากมาอยู่ วิงวอนถึงประชาชน ไม่ให้แตกแยกระลึกถึงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แล้วก็แผ่นดินของเราเนี่ยครับมีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน
เมื่อถนนทุกสาย ทุกพื้นที่ ทุกความตั้งใจ ร่วมสร้างความสุข ความปรองดอง สมานฉันท์ เพื่อร่วมกันสร้างชาติไทยให้ร่มเย็น ความสุขสร้างได้ด้วยคนไทยทุกคน
ที่ผ่านมาคนไทยอาจหวั่นไหวในเรื่องน้ำ น้ำท่วม น้ำแล้ง น้ำเสีย จากนี้ไป คนไทยจะมั่นใจมากขึ้น คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะแก้ปัญหาน้ำอย่างยั่งยืน ให้คนไทยมีชีวิตสดใสในทุกลุ่มน้ำ ขอทุกฝ่ายร่วมมือ น้ำคือชีวิต
กลับมาสู่ห้องข่าวภูมิภาคกันต่อนะคะปัญหาหลักของพี่น้องประชาชนค่ะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในชนบทนะคะและพื้นที่ห่างไกลที่พบมากที่สุดเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเคยไปสัมผัสกันมาแล้วก็คือถนนหนทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยแหละค่ะทำให้การเดินทางไม่สะดวกล่าสุดก็พบว่าบ้านโคกหินตำบลสะเดาอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์เองถนนยังเป็นดินทรายอยู่เลยค่ะใช้มากว่า30 ปีแล้วแต่ก็ไม่มีการแก้ไขค่ะ บรรดาน้องๆนักเรียนรวมทั้งคุณครูและผู้ปกครองนะคะซึ่งอยู่ในพื้นที่บ้านโคกหินหมู่ที่ 10 ตำบลสะเดาโดยการนำของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 คุณกำพลมาลาล้ำก็เชิญทีมข่าวค่ะลงไปดูพื้นที่สภาพถนนในหมู่บ้านกันอย่างนี้นะคะโดยถนนสายนี้ก็เชื่อมระหว่างบ้านโคกหินกับบ้านสะเดาน้อยในตำบลสะเดาจะเห็นว่าถนนเนี่ยเป็นดินทรายมีฝุ่นสีแดงนะคะถึงแม้ว่าบางส่วนมีการลาดยางไปแล้วแต่หลุมบ่อก็เป็นบางช่วงเสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุด้วยค่ะ
เป็นเส้นทางที่มีความยากลำบากในการสัญจรไปมารวมถึงนะครับสุ่มเสี่ยงต่อในเรื่องของอาชญากรรมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการคมนาคมต่างๆโดยเฉพาะนะครับเด็กวัยรุ่นตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาในแต่ละปีที่ผ่านมานี่พี่น้องนะครับโดยเฉพาะเด็กๆนักเรียนนะครับที่ยืนอยู่ตรงนี้นี่นะครับ สงสารนะครับเพราะฉะนั้นนี่ในเรื่องของการเดินทางไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนะครับก็ ไปส่งหรือรับเด็กที่อยู่ในระหว่างโรงเรียนบ้านสะเดาดังกล่าวนี่นะครับด้วยความลำบากจริงๆนะครับ
ดูจากสภาพถนนแล้วไม่น่าเชื่อนะคะว่ารถยนต์จะสามารถวิ่งได้เพราะว่าหลุมบ่อบางหลุมนี่ใหญ่จริงๆเลยผู้ใหญ่กำพลมาลาล้ำเขาบอกด้วยนะคะว่าชาวบ้านใช้เส้นนี้ประมาณ5หมู่บ้านด้วยกันทนกับสภาพนี้มาถึง30 ปีแล้วค่ะอยากให้หน่วยงานภาครัฐเข้าไปช่วยทำถนนให้ใหม่หน่อยช่วยการติดตั้งไฟส่องสว่างให้ด้วยเพื่อความปลอดภัยของคนในหมู่บ้านอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เขาบอกว่ามันจะช่วยได้ถ้าเกิดมาทำถนนนี้ก็จะทำให้บรรทุกผลผลิตทางการเกษตรส่งไปขายสะดวกยิ่งขึ้นเรียกว่าได้ทั้งขึ้นทั้งล่องการเดินทางก็สะดวกเศรษฐกิจในพื้นที่ก็ดีตามไปด้วยค่ะ ยังมีประเด็นข่าวอื่นๆนะคะที่น่าสนใจไปติดตามได้ใน 11 เด็ดทั่วไทยค่ะ
นายปานเทพกล้านรงค์รานประธานปปช.เป็นประธานการอบรมโครงการสร้างเครือข่ายคุณภาพเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองท้องถิ่นข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจธุรกิจเอกชนสื่อมวลชนมีความเข้าใจในกฎหมายที่เกี่ยวข้องอำนาจหน้าที่ของปปช.และสร้างจิตสำนึกในความซื่อสัตย์สุจริตและนำไปใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่และดำรงชีวิตและเป็นเครือข่ายของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครราชสีมา พลตรีเสริมศักดิ์นิยโมสถผู้บังคับการจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์พร้อมคณะเดินทางไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลหัวถนนอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดสรรที่ดินสปก.ที่ใช้ก่อตั้งที่พักสงฆ์บ้านโคกแสงทองหลังชาวบ้านยื่นเรื่องร้องขอไปยังจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ให้ช่วยเร่งรัดติดตามการดำเนินงานอีกทั้งเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งขึ้น โดยที่ดินสปก.บริเวณบ้านโคกแสงทองมีเนื้อที่ประมาณ 26 ไร่ ปัจจุบันเป็นพื้นที่ป่าชุมชนไว้ให้ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ต้องการที่พักสงฆ์เพื่อใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนในเนื้อที่ 18 ไร่ซึ่งหากดำเนินการรังวัดที่ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วชาวบ้านโคกแสงทองจะขอขึ้นทะเบียนจัดตั้งที่พักสงฆ์โคกแสงทองต่อสำนักงานพระพุทธศาสนา นายกาดพลเอิบสุขสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเปิดโครงการหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองและหมู่บ้านศีลห้าเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่วัดป่าคอวังตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน ที่ศูนย์ราชการบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 จังหวัดปราจีนบุรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรจัดงานรณรงค์ขึ้นทะเบียนเกษตรกรและถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวคืนความสุขให้กับชาวนาเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ชาวนาได้ทราบถึงแนวทางการช่วยเหลือการลดราคาปัจจัยการผลิตในระยะเร่งด่วนของคสช.
ช่วงหนึ่งในภูธรวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูหมู่บ้านอนุรักษ์โคกระบือที่จังหวัดพิจิตรค่ะ เขานำร่องต้นแบบหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรกรทั้งหมู่บ้านเขาเลี้ยงโคกระบือกว่า 300 ตัวนะคะ ควบคู่กับการทำเกษตรผสมผสานแบบเกษตรพอเพียงด้วยช่วยสร้างรายได้ ลดรายจ่ายแบบยั่งยืน เป็นยังไงนะคะ ไปติดตามได้ในหนึ่งในภูธรค่ะ
หมู่บ้านทับเกวียนทองได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านต้นแบบดีเด่นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวระดับอำเภอที่จะต้องไปประกวดแข่งขันระดับจังหวัดและระดับภาคในปี 2558 มีประชากรอาศัยอยู่ทั้งหมด 77 ครัวเรือนล้วนเป็นเกษตรกรทั้งสิ้นมีอาชีพเลี้ยงสัตว์และทำการเกษตรผสมผสานควบคู่กันไปส่วนใหญ่ชาวบ้านทั้งหมดจะเลี้ยงโคและกระบือมากกว่า 300 ตัวเพื่อขายเป็นอาชีพ จึงเล็งเห็นว่ามีโคและกระบือจำนวนมากทั้งหมู่บ้าน จึงได้มีการจัดตั้งเป็นหมู่บ้านอนุรักษ์โคกระบือแห่งแรกของจังหวัดพิจิตร เนื่องจากกระบือในปัจจุบันลดน้อยลงทุกที แทบจะหาดูได้ยาก นอกจากนี้ชาวบ้านยังได้นำมูลของสัตว์ที่ได้ในแต่ละวันนำมาตากแดดให้แห้งประมาณ 3 แดด แล้วบรรจุใส่กระสอบปุ๋ยขาย ได้กระสอบละ 25 บาท บางส่วนนำไปเป็นปุ๋ยคอกนำมาใส่แปลงพืชผักสวนครัว เป็นปุ๋ยที่ชาวบ้านทุกครัวเรือนจะทำการปลูกพืชผักไว้กินเองในครอบครัว แบบปลอดสารพิษ เหลือก็จะส่งขายให้พ่อค้าที่มารับซื้อถึงในหมู่บ้าน โดยทั้งหมู่บ้านจะไม่ใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลง รวมทั้งยาฆ่าหญ้าเด็ดขาด เนื่องจากเกรงว่าโคกระบือจะเผลอไปกิน และเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง จึงมีการทำประชาคมข้อตกลงกันในหมู่บ้าน ว่าจะเป็นหมู่บ้านปลอดสารเคมี เกษตรกรนอกจากจะเลี้ยงโคกระบือแล้ว ยังทำไร่นาสวนผสมทุกครัวเรือน จะปลูกพืชผักสวนครัวควบคู่กันไป อย่างเช่นแก้วมังกร ข้าวโพด กล้วย รวมทั้งพืชผักสวนครัวชนิดต่างๆ และเลี้ยงปลาด้วย เป็นการลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ทำให้หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็ง มีความรักใคร่สามัคคีกัน ที่สำคัญในหมู่บ้าน ไม่มีโจรขโมย และปลอดจากยาเสพติดทุกชนิดอีกด้วย นายรณรงค์เทพภาคินชาวบ้านทับเกวียนทองบอกว่าได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากจะเลี้ยงกระบือแล้ว ยังนำเอามูลกระบือมาหมักแก๊สชีวภาพใช้ในครัวเรือน ประสบความสำเร็จ โดยนำมูลมาหมักในถังหมักผสมกับน้ำ1ส่วน มูลโคกระบือ3ส่วน ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วหมักไว้ในถังหมักประมาณ 20 วัน ก็จะได้แก๊สชีวภาพมาใช้ โดยต่อท่อ PVC มาที่เตาแก๊ส ก็สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงในการหุงต้มในครัวเรือนได้ ซึ่งจะเติมมูลสัตว์ลงไป 2-3 ครั้งต่อวัน ก็จะได้แก๊สมาใช้ทุกวัน สามารถลดรายจ่ายค่าแก๊สในครัวเรือนได้อีกถึงเดือนละ 300-400 บาท ทางด้านของนายสถิตเมืองนก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงบัวกล่าวว่า จากเดิมเริ่มต้น อบต.บึงบัว ได้ขอสนับสนุนจากพลังงานจังหวัดพิจิตร มาดำเนินการจัดทำและสาธิตวิธีทำแก๊สชีวภาพหมักจากมูลสัตว์ เพื่อนำร่องในหมู่บ้านก่อนจำนวน1ถัง จากนั้นทางอบต.บึงบัวได้สนับสนุนให้ชาวบ้านอีก8ถัง เพื่อเพิ่มขายให้กับชาวบ้าน เก็บมูลสัตว์ของตนเองมาทำแก๊สชีวภาพใช้ในครัวเรือน เพื่อลดรายจ่ายของครอบครัว ซึ่งในปี 2558 ทางอบต.เองก็จะได้สนับสนุนทุกครัวเรือนในหมู่ 13 บ้านทับเกวียนทองที่เลี้ยงสัตว์ ให้มีถังหมักแก๊สชีวภาพครบทุกครัวเรือน
เชื่อว่าคุณผู้ชมดูแล้วก็มีความหวังนะคะว่าการลดรายจ่ายไม่ใช่เรื่องยากเลย สามารถที่จะทำแก๊สไว้ใช้เองได้ด้วย สามารถศึกษาได้ค่ะ จากอบต.บึงบัวนะคะสำหรับคุณผู้ชมค่ะที่มีข้อเสนอแนะคำแนะนำติชมรายการ สามารถติดต่อเราได้นะคะทาง Facebook/ เพจข่าวภูมิภาคสทท.ค่ะ และวันนี้นะคะก็จะลากันไปด้วยภาพของประชาชนหลายภาคส่วนเขาร่วมมือร่วมใจกันปลูกป่าชายเลนบนพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลชุมโคอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรในโครงการปลูกปั่นป้องป่าชายเลนครั้งที่ 2 นะคะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อเป็นการฟื้นฟูระบบนิเวศให้คงสภาพที่สมบูรณ์ตามกระบวนการของธรรมชาติให้มากที่สุดค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับข่าวภูมิภาควันนี้ดิฉันปวีณาฟักทองต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เพื่อชีวิต และสิ่งแวดล้อม พวกเราพร้อมใจ กันปลูกป่า ปลูกด้วยมือของชาวประชา คืนพื้นป่าให้แก่
มหาวิทยาลัยมหิดล ขอเชิญผู้ที่มีใจรักในการถ่ายภาพ ร่วมโครงการประกวดภาพถ่ายมหิดลสิทธาคาร หอประชุมแห่งแรกของมหาวิทยาลัยมหิดล ส่งผลงานได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 30 กันยายน 2557 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่งานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยมหิดล โทรศัพท์ 028496208-1